อาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ของรัฐบาลว่าพรรคใหญ่มี2พรรคแต่พรรคใหญ่เขาอยู่คนละขั้วซึ่งพรรคประชาชนเขาก็ย้ำอยู่เสมอว่าเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลทั้งกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเขามองไปที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ผมก็มองว่าถ้าปรับครม.ก็หนีไม่พ้นจะต้องยุบสภาซึ่งอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือสิ้นปีนี้
เพราะว่าเขาก็
ค่ะ
นะครับโดยประสบการณ์อย่างที่ผมเคย อธิบายความให้ฟังว่า เขารู้จักพรรคไทยรักไทยเป็นต้นมาจนกระทั่งพรรคพลังประชาชน
อืม
และเพื่อไทยมากที่สุด
ค่ะ
เขารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยนะครับการใช้วิธี นะครับไปหักเขาเนี่ย ในกรณีเรื่องปรีมาไทยนั้น
อืม
แต่วันหนึ่งเนี่ยเขาตอบตั้งแต่วินาทีแรก นะครับและปฏิเสธ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีการเพิ่มกระทรวงจาก2มาให้3ก็ไม่เอา
อืมอืม
นะครับและไม่เอาไม่พอก็แถมตำแหน่งรองประธานสภาคืนกลับไปให้ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าพอมันมีสถานการณ์ เรื่องคลิประหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาก็ประกาศถอนตัว
อืม
เดิมเนี่ยเขาต้องการที่มีพระราชโองการให้พ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ
แต่ว่า นะครับเมื่อสถานการณ์เดินมาเร็ว นะครับตัวเองก็ตัดสินใจอยู่แล้วก็
ค่ะ
นะครับเมื่อมีเหตุการณ์นี้ ก็ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น นะครับก็ประกาศถอนตัววันนี้ก็ลาออกกันแทบจะครบทุกตำแหน่งไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้นะครับก็อยู่ที่พรรคร่วมที่เหลือ วันนี้ที่ประชุมของแต่ละพรรค
ค่ะ
นะครับโดยมติโดยส่วนใหญ่ก็คือยังไม่มีมติ
อืม
ก็ในลักษณะของการกักกันอยู่
ค่ะ
ฝากฝั่งเนี่ยนะครับ ในซีกนักการเมือง ที่ดำรงตำแหน่ง ระดับรองเลขาธิการนายก เช่นคุณสมคิดก็โพสต์ว่าทุกพรรคตกลงเรียบร้อย นะครับรอ2 วันคงจะมีการ แจ้งว่าใครตำแหน่งมากยิ่งขึ้น
อืม
ในท่ามกลางเนี่ยนะครับข้อกล่าวหากันที่ว่า ไอ้ที่นี้นะครับยังไม่มีมติชัดเจนก็คือว่า จะขอไปคุยกับนายกรัฐมนตรีก่อน
ค่ะ
ข้อมูลยังไม่เพียงพอทั้ง17 นาทีมันก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ แวดวงก็คือการไปต่อรองตำแหน่ง
อ๋อ
ในส่วนนะครับโควต้าของภูมิใจไทยเดิม8ตำแหน่ง
อืม
นะครับว่าจะแบ่งกันอย่างไรซึ่งก็ไม่มีใครที่จะยอม ให้กับพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว
ค่ะ
แต่นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นการคิดที่ผิดพลาดมาก
อืม
เพราะการอยู่หรือไปเนี่ย มันไม่ใช่เสียงของ พรรคร่วมรัฐบาล ที่จะมีเสียงมากกว่าพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
แต่เรื่องที่ใหญ่มากที่สุดนั้น คือความชอบธรรม ความศรัทธาเชื่อมั่นของประชาชน คุณทักษิณเคยจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไทยรักไทยเนี่ย
ค่ะ
377 เสียง อยู่ได้นี่นะครับปีหนึ่งเอา อยู่ได้พรรคเดียว ตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์ นะครับได้เสียงเกินครึ่ง265นะ
ค่ะ
สมัยรัฐบาลสมัครสมชายพลังประชาชนเนี่ย235จาก480เนี่ยนะ ขาดอีก5ก็ถึงครึ่งเนี่ย คุณสมัครอยู่ได้7 เดือนคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อยู่ได้2 เดือนครึ่ง มาวันนี้เนี่ยนะครับที่รวบรวมเสียงเนี่ยไปกลับห่างกันไม่มาก
ค่ะ
แต่ว่าทุกพรรคที่เหลืออยู่นั่นเนี่ย ขยับหนึ่งพรรคเนี่ยมีอันเป็นไปบางพรรคนี่แค่ครึ่งพรรคก็มีอันเป็นไปแล้วเมื่อบวกกับเสียงฝ่ายค้านในปัจจุบัน นี่คิดแบบตัวเลขคณิตศาสตร์ แต่ถ้าประชาชนก็เห็นว่าเมื่อมีคลิป มีพยานประจักษ์ชัดเจนขนาดนั้น พรรคการเมืองกลับใช้โอกาสนี้ไปต่อรองเรื่องตำแหน่งเพื่อที่จะอยู่ต่อไป แบบคุณภูมิธรรมบอกขอโทษก็จบกันไป
ค่ะ
คือถ้ามันเหยียบหัวแม่เท้าขอโทษก็จบกันไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นนี่
อืม
เราก็ต้องดูกันไปนะครับผมดูว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราคงจะเห็นการตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ค่ะ
เพราะว่านี่นะครับ ไอ้ที่เห็นอาจจะไม่ใช่ที่ใช่อาจจะไม่เห็น
อืม
เพราะต้องรู้ว่าเนี่ยนะครับสถานการณ์ถัดจากนี้ไปเนี่ย นะครับข้อหาฉกาจฉกรรจ์เนี่ย
ค่ะ
มันรออยู่ข้างหน้า
ค่ะ
กันแทบทั้งสิ้น
ที่คุณจตุพรบอกว่าที่เห็นอาจจะไม่ใช่ที่ใช่อาจจะไม่เห็นนี่คือนักการเมืองหรือประชาชนคะ
คือในส่วนนี้ผมดูว่าในส่วนการเมือง
อา
นะครับประชาชนเนี่ย ที่ใช่คือใช่ที่เห็นคือเห็น
ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย การคลิปการสนทนา ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ
ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นเพราะ ถูกบันทึก
อืม
เป็นเพราะเนี่ยนะครับเอาการบันทึกจากการคุยส่วนตัวเนี่ยมาเผยแพร่
อา
ถ้าเป็นการคุยส่วนตัวก็คือว่า เอาเรื่องนี้นะครับที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชาติบ้านเมืองเลย
อืม
การคุยยังไม่เป็นทางการแต่เป็นเรื่องชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เห็นไหมทางการกัมพูชาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นทางการนะ
ค่ะ
แม้ว่าเนี่ยครับจะยกหูโทรศัพท์ส่วนตัวไปคุยแต่ข้อความที่เจรจาเนี่ย
อา
มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองแทบทั้งสิ้น
อา
ถ้าฝากไปซื้อตุ๊กตาดิ นะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวได้
ค่ะ
นะครับใช้โทรศัพท์ส่วนตัวได้ อยากกินอาหารอะไรส่งมาให้ ไอ้นั่นคือเรื่องส่วนตัว แต่ข้อความที่พูดถึงเรื่องการเปิดด่าน พูดเรื่องว่าจะเอาอะไรก็จะจัดให้เนี่ย
อา
นะครับรวมกระทั่งการพูดถึงแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย
ค่ะ
นะครับว่าเป็นคนฝั่งตรงกันข้าม
อืม
เป็นคนของฝั่งตรงกันข้าม
อืม
ไม่ใช่พวกเรา
อืม
พูดเอาเท่ อันนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้ว
ค่ะ
การกล่าวอ้างว่า
มันเป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคการเจรจาเนื่องจากว่า ทางสมเด็จฮุนเซนไม่พอใจ
โกรธ
โกรธแม่ทัพภาคสอง เลยต้องใช้วิธีนะครับอย่างนี้ ในการเจรจาเป็นเทคนิคการเจรจา ปัญหาก็คือว่า ถ้าไอ้ห้อยไอ้โหนที่ไหนไปเจรจาเนี่ย ก็พูดอย่างนั้นได้ไม่มีใครถือสาแต่นี่คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ไอ้แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยมนแคนแก่นคูณเนี่ย เขาเป็นตัวแทนเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่ดูแล ในพื้นที่พิพาท
ภาคต่อ ค่ะ
แล้วเขาพิพาทกับใคร พิพาทกัมพูชา
กัมพูชา
และเนี่ยนะครับผู้นำจิตวิญญาณกัมพูชาเนี่ย เขาโกรธใครอ่ะ เขาก็โกรธกับไอ้แม่ทัพดิ เขาจะไปชื่นชมแม่ทัพคนนี้ได้ยังไงอ่ะมันก็เป็นปกติกันเป็น ใครก็คิดได้วิญญูชนพึงก็คิดได้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าอ้าว นะครับเมื่อผู้นำคู่พิพาท ไม่พอใจแม่ทัพฝ่ายเรา ด้อยค่ามันเสียเลย
ค่ะ
ตัดหัวส่งเป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อความสบายใจของผู้นำประเทศที่กำลังจะเกิด เรื่องสงคราม มันไม่มีตำราการเจรจาการทูตที่ไหน
ค่ะ
มันไม่มีตำราพิชัยสงครามที่ไหน เพราะนี่นะครับความผิดก็คือว่าถูกบันทึก คลิปหลุด นะครับประนาม
ค่ะ
เป็นภัยต่อความมั่นคง ปัญหาก็คือว่า ไม่ว่าที่ลับหรือที่แจ้ง
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ไปพูดเนี่ยนะครับกับผู้นำต่างชาตินะครับถึงแม่ทัพของเราในลักษณะอย่างนี้ได้ไปด้อยค่าของเขาพูดเอาเท่
อืม
เป็นคนฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยครับ
ค่ะ
อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ไม่ใช่พวกเรา
ไม่อยากให้ uncle ไปฟัง
ให้มนแคนแก่นคูณพวกไหนเนี่ย
<chuckles> แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปรับความเข้าใจแล้วค่ะไปเคลียร์ใจ
ทีนี้เนี่ยเห็นไหม ขยันฉับพลัน
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออกใส่เสื้อเหลืองไว้ก่อน
โอ้โหวันนี้เหลืองจิตอาสาด้วย
ทีนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าการปฏิบัติอย่างไม่เสมอต้นเสมอปลายเนี่ย มีข้อพิพาทเกือบเดือนแล้วนะ ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ไงพฤติการเนี่ยนะครับไปเมืองกาญ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปสุรินทร์
ค่ะ
ระหว่างทาง นะครับในช่วงที่ชุลมุนกันนั้นเนี่ย ให้กระทรวงการคลังไปทำเรื่อง Entertainment Complex
อืม
จัดงานอีเวนต์ใหญ่โต มีงานเลี้ยง หลังจากนั้นคนก็ว่ากันมากก็ไปสุรินทร์
ค่ะ
ไปแบบไปอย่างนั้นแหละ เวลาเปิดด่านอยากให้เปิดตรงกัน ตอนแรกเนี่ยนะครับนึกว่า ปล่อยไก่
อืม
ไม่รู้เรื่อง
อา
แต่พอคุยในคลิปเนี่ยเห็นไหม
อา
มันยิ่งกว่าใบเสร็จอีก
ค่ะ
ทีนี้บอกว่าเคลียร์กับแม่ทัพแล้ว เอาถามว่านี่ครับนายกรัฐมนตรีโทรบอกอธิบายเขาก็ต้องบอกอย่างนั้นไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
เขาจะบอกว่าเป็นไรได้ไง วันนี้เนี่ยครับในบางส่วนกองทัพก็เอาระดับเสมานะ
ค่ะ
คือหลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับความจริงไอ้สปีดแรกเนี่ย นะครับเมื่อวานนี้เนี่ย ต้องขอโทษประชาชนแต่เมื่อวาน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยครับคุณอธิบายอะไรให้ตายเนี่ย
อืม
มันฟังไม่ขึ้น
แท็กติกย้ำว่าเป็นแท็กติกในการพูดคุย
เป็นแท็กติก คิดไม่ถึงว่าจะถูกบันทึก
อา จะระวังให้มากกว่านี้จะระวังมากขึ้น
แล้วไง ก็คือหมายความว่าเฮ้ย เคยมีผู้นำที่ไหนบ้างอันนี้ครับที่เขารักชาติบ้านเมือง นี่เนี่ยครับถ้าหมายความว่าคลิปไม่หลุด ไอ้ข้อความที่พูดน่ะถูกใช่ไหมอ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าหลุดหรือไม่หลุดคุณไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้
ค่ะ
เห็นไหมทางการกัมพูชานี่ครับฟังไปคุณพูดด้วยถ้อยคำระมัดระวัง
ค่ะ
ของเราเนี่ยเจื้อแจ้ว เจื้อเจื้อแจ้วแจ้ว ไม่เข้าใจสถานการณ์
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ในประเทศไทยนั้นเนี่ยไม่ใช่อะไรก็ได้นะผมจะบอกให้นะ
ค่ะ
ที่จะไปรับปากส่งเดชอะไรนะทุกเรื่องที่คุยมันไม่มีเรื่องส่วนตัวเลย
อืมใช่
เป็นเรื่องชาติบ้านเมืองแต่บอกเป็นเรื่องเป็นคุยส่วนตัวเขาเนี่ยนะครับเมื่อใจความไม่เรื่องส่วนเขาก็ต้องบันทึกสิ เพราะนี่นะครับขั้นตอนของเขาเนี่ยเขาต้องรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
และต้องไปปฏิบัติ อย่างที่ผมบอกถ้าฝากซื้อตุ๊กตาฝากซื้อกับข้าว ไอ้นั่นในเรื่องส่วนตัวแต่นี่เป็นเรื่องของดินแดน
ค่ะ อืม
เรื่องของการเปิดด่าน
ค่ะ
เรื่องของการทำหน้าที่ แล้วจนกระทั่งว่าพรรค นะครับบางพรรคก็ยังไม่มีข้อมูลจะไปพบขอ ข้อมูลอะไร
ขอคุยกับนายกก่อน
ข้อมูลว่า มีกี่ตำแหน่งนะข้อมูลนะมีกี่ตำแหน่ง นะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ผมบอกเลยว่าลาภ เป็นลาภที่มีควรได้
อ่า
นะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นน้ำตกควรได้นะ
อ่า
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น คุณจะดูถูกอารมณ์ของประชาชนอารมณ์ของสังคมเนี่ย คือณขนาดนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม คนที่ไปแถลงข่าวนั้นเขาไม่ได้เรียกร้องเรื่องการรัฐประหารนะ
ค่ะ
แต่เราเรียกร้องว่าการทำหน้าที่ของคุณอุ๊งอิ๊งนั้น นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งเนี่ยนะครับเอาพรรคประชาชนหรือพรรคไหนก็ตาม มันรับกันไม่ไหวทั้งนั้นนะเจรจาในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนนางแบกเนี่ยนะครับก็น้ำลายเหนียวก็ตามภาษาไปถือสาอะไร มันฟังภาษาคนยังไม่รู้เรื่องเลย
ดูที่เจตนานายกไม่อยากให้เกิดสงคราม
แล้วพูดอย่างอื่นเป็นไหม คือต้องพูดในลักษณะด้อยค่าแม่ทัพตัวเองเพราะเพื่อไม่ต้องการให้เกิดสงคราม
อืม
คุณมีปัญญาเท่านี้ มันมีเนี่ยครับ108,900ที่สามารถจะไปเจรจาความใดๆก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ชอบแม่ทัพเรา ให้ตายเขาก็ไม่ชอบเพราะไปรบกับเขาเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องพูดเรื่องอื่นนี่เนื้อหาว่าจะทำอย่างไร นะครับ การจะไปเคารพนับถือก็การพูดคุยให้เกียรติซึ่งกันและกันไอ้นี่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับการสนิทสนมเนี่ยกับเรื่องผลประโยชน์ชาตินี่คนละเรื่อง ความจริงเนี่ยกรณีผมก่อนหน้านี้เพียงแค่วันเดียวนะ
ค่ะ
ผมก็สำแดงให้เห็นอยู่แล้ว นะครับและความจริงทางการกัมพูชาเขาก็สำแดงให้เห็น ระหว่างผลประโยชน์ตัวกับผลประโยชน์ชาติ
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งมาวันนี้ยังไม่รู้สึกรู้สาคิดว่าการเมืองเนี่ย ยังเดินได้ตามปกติ
อืม
นะครับพอได้เพิ่มกระทรวงแล้วเนี่ยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอำนาจการต่อรองของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ต่ำสุดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับสถานการณ์ลูกผีลูกคนเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาใหญ่คือคุณอยู่ไม่ได้แล้ว คือถ้าคิดว่าขอโทษเท่านั้นนะชม
อืม
ต่อไประมัดระวังมากกว่านี้ เรื่องอะไร ถามก่อนเรื่องอะไร
ก็เสียงในสภายังพออยู่แล้วเหนียวแน่นด้วยเนี่ยแล้วจะอยู่กันครบวาระเลยคุณ
อยู่ดิ
<chuckles>
นะครับ ขอให้อยู่นานๆคือเนี่ยนะครับเขามีเวลาที่จะไป
ค่ะ
แต่โดยธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับไอ้ความอยากอยู่เนี่ย มันจะเป็นนะครับมันเป็นเสียงข้างมากในจิตใจอยู่แล้ว ทั้งที่เนี่ยนะครับมีโอกาสไป และคนเข้าใจ
ค่ะ
แต่เนี่ยนะครับก็ไอ้พวกนี้ก็โดยส่วนมากแล้วก็จะอยู่จนกระทั่งเนี่ยนะ อยากจะไปแล้วไปไม่ได้ เพราะนี่นะครับพอไปถึงสถานการณ์หนึ่งนั่น นี่ไม่รู้ว่าฝั่งกัมพูชาก็มีของอะไรก็อีกนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับที่ออกไปประนามเขาท้าเขาเยงๆเนี่ย นะครับเดี๋ยวเขาหงายไพ่แต่ละตัวขึ้นมาเนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าซื่อตรงกับประเทศ ไม่ว่าคุณจะพูดจะถูกบันทึกยังไงก็ตาม เปิดฟัง ไม่มีปัญหา ดี จะได้ฟังจะได้รู้เรื่องการรักชาติบ้านเมืองกัน เพราะฉะนั้นผมก็บอกง่ายๆว่า ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะถูกบันทึก
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะถูกปล่อยคลิป แต่เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ไม่ใช่ว่าถ้าคุยแล้วไม่ถูกบันทึกเรื่องนี้ก็คุยได้เนี่ย นะครับก็หน้าหมากันทั้งประเทศอะเอาทำยังไง
ความผิดอยู่ที่คนเผยแพร่คลิป เหมือนกรณีที่มีการโกงข้อสอบแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบใครเป็นคนถ่ายคลิปอะค่ะมันก็เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาแล้ว
คือสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือผมเองก็เอาละเราก็ต่างกันเรียนรู้ในทางการเมืองกันไป
ค่ะ
อยู่ต่อไปเถอะ นะครับคุณมีเวลาที่จะออกแล้วคุณไม่ออก
อืม
ถ้าคุณยอมรับขอโทษประชาชนยอมรับความผิดพลาดขออภัยทั้งปวง แล้วขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
อืม
คนไทยก็ยังจะมีความรู้สึก สมมติว่าสภาก็เลือกคุณกลับมาอีกรอบหนึ่งในตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คนก็พอๆทูๆไทยๆหลับหูหลับตามึนๆแบบคนไทยเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับสถานการณ์วันนี้มันเลยเถิดมาแล้วไง
ค่ะ
ผมก็มองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับถ้ามันเป็นลักษณะ นะครับของการแบ่งผลประโยชน์กัน เหนื่อยเนี่ยผมจะบอกให้
อืม หรือถ้าสมมุติว่าอาจจะเห็นการแสดงพลังของประชาชนตามที่กลุ่มรวมพลังแผ่นดินได้เห็นแล้ว คนมาที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิเยอะมากๆเนี่ยค่ะคุณจตุพรวันนั้นพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวทันไหมคะ
คืออย่างไรก็ตาม คลิปอันนั้น เราก็เป็นนักการเคยเป็นนักการเมืองนี่เคยเป็นคนที่ปราศัยเวทีหาเสียง คลิปอันนั้นคุณรับมือไม่ไหวหรอกในสนามการเลือกตั้ง
ค่ะ
ถามว่าทำไมเนี่ยนะครับผมไม่เรียกร้องให้มีการยุบสภาเพราะผมเชื่อไอ้พวกนี้ไม่กล้ายุบไง
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ เพราะเขารู้ว่านี่มันแผลใหม่สด
อืม
นะครับ เอาทิงเจอราดมันก็แสบอะ
ค่ะ
ต่อให้เนี่ยนะครับไอ้ที่ตั้งเป้าจะ200เนี่ยไอ้ครึ่งหนึ่งของ141ได้ซะก่อน
ค่ะ
เพราะคนมันรับไม่ไหว
อืม
นะครับฟังอธิบายให้ตายเลย มันฟังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับคือจะไปพลิกไปหักไม่มีถ้อยคำไหนเป็นลักษณะ บางคนถึงขนาดว่าควรจะขอบคุณนายกรัฐมนตรีด้วยก็เสียด้วยซ้ำขอบคุณครับ <laughs> คือหมายความว่าให้บ้านเมืองเนี่ยมันเดินมาถึงจุดที่
แต่ ค่ะ
คนเนี่ยนะครับคนในชาติบ้านเมืองถ้ายอมปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ไปเนี่ย และขณะเดียวกันก็พยายามจุดกระแสเรื่องการรัฐประหาร
ค่ะ
นะครับคือถ้ายุบสภาเท่ากับการรัฐประหารเนี่ยนี่ยกตัวอย่าง หรือว่าเนี่ยนะครับถ้า กัมพูชาก็ปล่อยให้เราทะเลาะกันเขายุแยงตะแคงรั่ว
อืม
และเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ไปพูดอย่างนั้นเขายุแยงได้ไหม
อืม
คือตัวเองเนี่ยนะครับโทษคนอื่นกันทั้งนั้นนะครับไอ้กลไกทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือหมายความว่าเนี่ยครับลักษณะว่า เขาก็ยุให้เราทะเลาะกันเขายุให้เราแตกแยกกัน
อา
นะครับแล้วก็ถ้าไปทำตามใจเขาเขาจะเดี๋ยวเข้าทางเรื่องการรัฐประหาร
ค่ะ
นะครับเป็นการตีไพ่กับการรัฐประหาร ก็เพียงแค่คุณแสดงความรับผิดชอบ ลาออก ในรัฐประหารนี่มันเกิดได้ไง
อืม
กลไกก็ว่ากันไปแต่ว่าข้อเสนอของภาคประชาชนว่า ต่อไปจากนี้ควรจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองบ้าง
อืม
หลังจากตึกสตง.ล่มเนี่ยมีการทำอะไรบ้างเอา และการเลือกตั้งก็ยังอยู่แบบนี้ถ้ายังไม่ปรับเปลี่ยนมันจะเกิดผลประโยชน์อะไรบ้างเอา
ค่ะ
แต่ไม่เห็นด้วยการรัฐประหารต้องการแก้ไขโดยแนวทาง ของการตกลงร่วมกัน เพื่อให้บ้านเมืองมันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าต้องให้คุณวิ่งอยู่ต่อไปเดี๋ยวรัฐประหารอยู่เนี่ยจะโดนรัฐประหาร
อืม
นะครับเพราะว่าพฤติกรรมต่างๆนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า
ค่ะ
ภาคประชาชนเนี่ย เราก็ระมัดระวัง ในการนำเสนอในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
แต่เรื่องดินแดนเนี่ยนะครับเห็นไหมว่า ไอ้ที่คุณเล่นไปเล่นมานั่นเนี่ย ทำให้ความนิยมของทหารเนี่ยจะทะลุ90แล้ว
อืม
ความไม่เชื่อรัฐบาลไป80กว่าแล้ว
90แล้วค่ะเชื่อมั่นในทหารน่ะ
อ่ะ
90.02 ไม่เชื่อมั่นในนายกเนี่ยก็80กว่า
แล้วยังไง คือใครก็ตามนะครับ คือไอ้บรรดาคนแก่ๆที่อยู่ตามแวดล้อมต่างๆบางคนเข้าป่าเนี่ยนะครับไม่รู้เข้าป่าไหน
อืม ค่ะ
เข้าป่าสงวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคน
ค่ะ
ตอนแรกพยายามจะแท็กเนี่ยนะครับว่าเป็น AI นั่นน่ะ
อืม
แต่กัมพูชาก็แถลงล่วงหน้าไงเขียนล่วงหน้าไง
ค่ะ
ท้ายที่สุดก็ มาสารภาพสิ้น
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ต้องไม่ประเมินอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยต่ำไป และผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับการนัดหมายไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นไม่ใช่มาไล่คุณอุ๊งอิ๊งหรอก แต่ว่านี่ครับเป็นการแสดงจุดยืน
ค่ะ
เรื่องการรักษานะครับอธิปไตยของชาติบ้านเมือง
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับหลากหลายคดีเนี่ยก็เรียงกันเป็นตับ
อา
นะครับรวมกระทั่งเนี่ยครับในส่วนเกี่ยวข้องต่างๆผมเชื่อว่านี่นะครับพรรคการเมืองต่างๆในระดับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคทั้งหลาย นะครับลองใช้หูให้มาก นะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย จะต้องเจออะไรกันบ้าง
อืม
คือตำแหน่งแห่งหนเป็นเรื่องมายา
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่า ตอนไทยรักไทยขึ้นลิฟต์นี่นะครับมีทั้งรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีเต็มหมด
ค่ะ
แต่พอ19กันยานี่ครับไม่เหลือสักแมวนึง
<chuckles> หายหมดเลย
หายหมด
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าขึ้นไปในลิฟต์เนี่ยกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กระทรวงโน้นอดีตกระทรวงนั้นกระทรวงโน้นกระทรวงนี้
พนะท่านทั้งนั้น
พนะท่านทั้งนั้นพอ ฟังอีกครั้งหนึ่งหายวับเลย
<chuckles>
นี่ครับก็เหลือไม่ใช่พนะท่านเนี่ยที่ไปแถลงยืนยันการต่อสู้กันอยู่
อืม
เรานี่เราก็มองเห็นสภาพ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ตำแหน่งแห่งหนนั้นเนี่ยลองคิดว่าคุณจะอยู่นานเนี่ยคุณคิดว่าใจจำนวนมือ จะไประดมงูเห่ามา คุณคิดว่าเนี่ยนะครับมันง่ายได้ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
กับภายใต้เนี่ยนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อมั่นประชาชนต่ำสุด
ค่ะ
ไม่ไว้วางใจนายก
อืม
ปาเข้าไป
ค่ะ
80แล้วก็ไปไว้วางใจทหารแต่
90 กว่า
90เห็นไหมใครเดินเข้าทางใคร
กระแสสูงขนาดนี้แต่สวนทางกับสิ่งที่คุณภูมิธรรมได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะค่ะคุณจตุพรที่บอกว่าไอ้เรื่องรัฐประหารเนี่ยทหารได้ให้คำมั่นหรือเปล่าทางคุณภูมิธรรมก็บอกว่าให้คำมั่นว่าไม่มีแน่นอนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้สิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดเนี่ยมันมีโอกาส
นี่
ไหมคะ
คุณภูมิธรรมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ลองไปทบทวน มีใครหน้าไหนบอกว่าจะรัฐประหารบ้าง
เอาใกล้สุดเลยลุงตู่
ไม่ เห็นไหมไม่มี ไอ้นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
แต่ผมเนี่ยนะครับก็เห็นว่าบ้านเมืองมันควรจะเลือกทางออก
ค่ะ
ที่ผมพยายามเสนอกันมาโดยตลอดเนี่ย ว่าเนี่ยคุยกันตกลงกัน ในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศ เพราะเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงโดยประชาชนนั้น นะครับมันมีทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะ
มิฉะนั้นเนี่ยนะครับบ้านเมืองมันก็อยู่กับที่ นะครับการ พูดเรื่องการปกป้องดินแดน หรือการแสดงเห็นด้วยกับทหาร ไม่ใช่การเรียกร้องการรัฐประหาร บางคนอย่างที่ผมบอกว่าพยายามที่จะปั่น
ค่ะ
ว่ายุบสภาเท่ากับรัฐประหาร
<chuckles>
พยายามจะปั่นว่าทางกัมพูชาเขาเสียไม่เราทะเลาะกันเราต้องหยุดทะเลาะแปลว่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไปไอ้ที่เหลือเนี่ยครับอีกเดี๋ยวทำตามกัมพูชา ปัญหาว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ไปพูดอย่างนั้นใครมันจะมาเสี้ยมอะไรได้เห็นไหมคือทั้งหมดนั้นเนี่ย นะครับเวลานี้ชุดปั่น นะครับก็ปั่นก็คิดว่านี่นะครับคนบ้านเมืองนี้มันกินหญ้ายังไงก็ไม่รู้เนี่ย แต่ผมไม่เชื่อว่าประชาชนก็จะไปเสียทีอะไร
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนฟังคลิปนั้นเนี่ยต่อให้อธิบายความให้ตายยังไงนะ
อืม
คนที่เขาฟังภาษาคนรู้เรื่องนั้น ต่างก็คิดเหมือนกันคิดเป็นอื่นไม่ได้ไอ้คำแก้ตัวฟังไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ในเมื่อไอ้สิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นแม้จะไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันค่ะคุณจตุพรย้อนกลับไปตอนหาเสียงเลือกตั้งกับการจัดตั้งรัฐบาลที่มันต่างกันวันนั้นเนี่ยคนการเมืองก็บอกว่ามันเป็นเทคนิคในการหาเสียงสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยเลือกเพื่อไทยก็ไม่ได้มีการออกมาแสดงอะไรที่พอจะทำให้เพื่อไทยไปจับมือกับคนที่เคยยึดอำนาจตัวเองตบัดสัตย์ผิดคำพูดก็เขาก็ยังอยู่ในอำนาจต่อเพราะฉะนั้นครั้งนี้มันเป็นเทคนิคในการเจรจามันเป็นแท็กติกคนไทยลืมง่ายอยู่แล้วจับกันเหนียวแน่นอยู่ครบวาระแน่นอน
คือทั้งสองกรณีเทคนิคในการหาเสียงเทคนิคในการเจรจาเนี่ย
ค่ะ
ต่อไปก็สรุปก็คือทั้งสองเทคนิคนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้เทคโนไอ้หน้าด้านเนี่ย คือมันอธิบายไม่ได้
ค่ะ
คือคุณคิดว่าประชาชนบ้านเมืองนี้เนี่ยอะไรก็ได้
อืม
เรื่องดินแดนยังจะให้จะต้องไปยอมไอ้ความไม่เข้าท่าของคุณนะ คุณอธิบายเนี่ยนะครับ นะครับพอไม่สามารถทำตามคำพูดได้ก็เทคนิคถูกจับได้ไล่ทันก็เทคนิค
อืม
นะครับ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นนะ คุณพูดได้กับประชาชนหน้าโง่เท่านั้นนะ แต่ประชาชนที่เขารู้เท่าทันเนี่ยเขาเห็นถึงความกระล่อน
ค่ะ
เพราะนี่นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่าการโทรใช้โทรศัพท์ส่วนตัวไม่ได้พูดเป็นการส่วนตัว ทุกเรื่องนี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยที่เจรจาเนี่ย เขาก็ต้องบันทึกเขาต้องสั่งราชการนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ทางการไทยมันไม่เข้าใจไง ว่านี่ครับในการโทรศัพท์พูดคุยกันในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ในเรื่องของบ้านเมืองไม่ใช่เจรจาซื้อขายที่ดิน
อืม
นะครับหรือว่าเป็นการซื้อขายของหรือว่าไปเล่นขายของ ทุกอย่างนี่ครับเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นส่วนนะครับ ไอ้วาจาทักษิณ มันมีสารพัดวิธีที่จะอธิบาย
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับลองไปศึกษาเทคนิคการเจรจาความอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันมีหลากหลายเรื่องราว นะครับที่จะต้องมีการพูด หลักการง่ายๆก็คือว่า เอาหลักการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างไอ้จุดต่างก็ข้ามเอามาคุยจุดร่วมก่อน ไอ้ JBC นะครับหลักการเดิมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับถ้าตกลงกันไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อนรอความเจริญสองชาติเท่ากันแล้วก็มาเจรจา แต่ว่านี่นะครับปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืมอืม
ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ทางกัมพูชาเนี่ย1 2 3เนี่ยเขาทหารทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับและทหารที่เป็นทหารประชาชนมาก่อนด้วยอย่างสมเด็จฮุนเซน จนกระทั่งลูกเนี่ยนะครับที่เรียนตามตำราเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาออกอาวุธเนี่ย เห็นไหม คุณมาเน็ตซัดก่อน คุณมานีคนมา150,000
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนคลิป3เห็นไหมทุกจังหวะ ไม่ธรรมดา และนี่เปิดนี่นะครับพยายามเปิดเรื่องนักการเมืองที่เข้าไปฟอกเงินในฝั่งกัมพูชา
อืม ค่ะ อาเดี๋ยวมีรายชื่อเท่าไรเดี๋ยวเปิดออกมาให้หมดเลย
คือณวันนี้เอา เราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ระยะเวลาเนี่ยนะครับในแต่ละวันมีหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
ในทางการเมืองนั้นนะครับวันนี้แม้กระทั่งตอนเช้า
ค่ะ
ผม